รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดยกระทรวงศึกษาธิการ คุรุสภา สภาครู และบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการสกสค
นี่คือเส้นทางที่พวกเราได้นำพาคุณลุงมาวันนี้
ค่ะ
ทั้งหมด
ค่ะ
ยังมีอะไรอีกไหม
ยังมีอีกเยอะแยะเลยค่ะ
ยังมีอีกเยอะแยะ
ใช่ค่ะ
สงสัยว่าครูชนไม่ต้องสงสัย ในความเป็นจริงคือครูชนต้องอยู่กับเด็กๆกลุ่มนี้อีกหนึ่งสัปดาห์ เพื่อที่จะนำพาไปพบกับปราชญ์ชาวบ้าน วิถีชีวิตของชุมชน
ใช่ค่ะ
ที่พวกเราได้เข้าไปเรียนรู้
ค่ะ
ทั้งหมดวันนี้เรามาที่ไหน
ศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านเหล่ามะละกอค่ะ
เป็นที่ที่พวกเรามา
ศึกษาเรียนรู้
มาศึกษาเรียนรู้แสดงว่าพวกเราก็เรียนวิชาการด้วยแล้วก็มาเรียนที่นี่ด้วยเห็นหน้าตาไม่ค่อยสนุกท่านผู้ชมครับรายการครูสร้างคนคนสร้างโลกวันนี้เด็กๆเขาพาครูชนมาออกจากสถานศึกษาอีกแล้วเส้นทางของการออกจากสถานศึกษาเมื่อไหร่ท่านผู้ชมเชื่อได้เลยว่าต้องมีอะไรตื่นตาตื่นใจต้องมีอะไรสนุกสนานแน่นอนใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เรามาที่
ศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านเหล่ามะละกอค่ะ
ศูนย์ เป็นที่ที่พวกเรามาทำหน้าที่อะไรมามาเรียนรู้
ค่ะ
แล้วที่นี่มันมีอะไรไหม
มีการทำ
เยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ก็วันนี้ศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านซึ่งเรามีกันทั่วประเทศทุกจุดแต่ที่นี่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดสันติการามวิทยา
ในพระบรมราชานุเคราะห์ค่ะ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราเชื่อว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งเป็นสาระสนุกสนานและเด็กๆเขาชอบด้วยใช่ไหม
สนับสนุนรายการโดย เซเว่น อีเลฟเว่น บริษัทนานมีจำกัด สายเคเบิลและสายไฟฟ้าฟูเรอร์ สุดทางรักบูติกรีสอร์ทกุยบุรี
โอ้บ้านดินบ้านดิน บ้านดิน เป็น ภูมิปัญญาของท้องถิ่นภูมิปัญญาของชาวบ้าน ที่ หน้าร้อนก็
เย็นค่ะ
หน้าหนาวก็ เรียกว่าหน้าหนาวก็ร้อน เพราะฉะนั้นการมีบ้านดินเนี่ยจึงถือว่าเป็นการนำเอาแนววิถีของปราชญ์ชาวบ้านเข้ามาปรับใช้ใช่ไหมครับ แล้ว
เจ้าของบ้านอยู่นี่ค่ะ
ไหนฮะ
นี่ค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
เจ้าของบ้านอยู่นี่ค่ะ อาจารย์ผล
ลูกๆสวัสดีสวัสดีหรือยังสวัสดีครับ
แช่มช้อย
เป็น
หัวหน้าศูนย์ที่นี่
อ๋อหัวหน้าศูนย์เหรอครับ ก่อนก่อนที่จะไปชมบ้านดิน ถามนิดนึงครับเนื้อที่เท่าไหร่ครับ ศูนย์เนี่ย
เนื้อที่ถ้าของศูนย์จริงๆเนี่ยที่ที่เขามอบให้อยู่อยู่ดูแลของเทศบาลเนี่ยนะ
ครับ
สองไร่นิดๆแต่ว่าบริเวณรอบๆเนี่ยเป็นของเจ้าของบ้านที่เขามอบที่ดินให้เราเนี่ย
สองไร่นิด
ประมาณหกสิบไร่
ๆแล้วเราเอามาทำเป็น
ซึ่งให้ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้แต่ว่าก็เป็นที่ของเขาเขาทำประโยชน์
ในแหล่งเรียนรู้นี่เรามีอะไรบ้างฮะ
อ่า แหล่งเรียนรู้ก็จะมีถ้าถ้าเป็นบริเวณศูนย์เราเนี่ยก็จะมีเรื่องของ อ่าการลดรายจ่ายในภาคเกษตรนะ
ครับ
กับคนในครัวเรือนและอาชีพเสริม
ฮะ ครับ
ถ้าภาคเกษตรนี่ต้องการทำปุ๋ยหมักทำน้ำหมักชีวภาพ สมุนไพรสมุนไพรไล่แมลงเรื่องของจุลินทรีย์
อืม
แล้วก็ถ้าลดรายจ่ายภาคครัวเรือนที่เด่นมากๆของเราก็คือเรื่องของแก๊ส จากมูลสัตว์
แก๊ส แก๊สชีวภาพ
จากมูลสัตว์เนี่ยเราจะเป็น
แสดงว่าครบวงจร
ครับถ้าอาชีพเสริมเนี่ยเราก็จะมีเรื่องการเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงกบ เลี้ยงหมู
พวกเรามาเรียนรู้ที่นี่บ่อยไหม
บ่อยค่ะ
เหรอ แล้วเราได้ความรู้จากที่นี่ไป
ค่ะ
แสดงว่าแนวทางนี้เราใช้แนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อ่า
แล้วก็บูรณาการร่วมประสานเพื่อให้การเรียนรู้กับเด็กและเยาวชน
อ่า
รวมทั้งชาวบ้านด้วย
บ้านนี้ก็จะติพอเพียงไปประยุกต์ใช้ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อะไรคือสิ่งที่พวกเราชอบมากที่สุดหลังตอนที่มาที่นี่
ก็แนวทางแนวเศรษฐกิจพอเพียงที่เนี่ย
แนวเศรษฐกิจโอ้โหพูดเรื่องเรื่องของใหญ่เลยนะ แนวเศรษฐกิจพอเพียงเออโดยรวมใช่ไหมลูกของหนูล่ะ
ค่ะก็โดยรวมอะค่ะ
บ้านดิน อ่า เออชอบใช่ไหม
บรรดาขี้ทั้งหลายขี้หมูขี้วัว
อืมอืม
ขี้ไก่ขี้แพะ
ครับ
แล้วก็มีแกบดำมีลำละเอียดมีแกบดิบ
อืม
ตัวในถังที่จะราดกองปุ๋ยก็จะมี กากน้ำตาลมี น้ำล้นจากบ่อแก๊ส เสร็จแล้วก็จะมีจุลินทรีย์ท้องถิ่นแบบนี้
อืม อืม
จุลินทรีย์นี้ก็ต้องไปเก็บเชื้อราในป่าเก็บเสร็จแล้วเอามาเพาะเลี้ยง เอามาเพาะเลี้ยงแล้วก็มาใส่กากน้ำตาลเพื่อ แล้วก็เอามาเอามาตัวเป็นตัวผสมดับกลิ่นเหม็นปรับสภาพดินตัวนี้ตัวนี้คือในในกลุ่มของเราสร้างขึ้นมาเอง
อืม อืมอืม
ตัวนี้นะ
หอมไหม อ่าอ่ามาลูก พร้อมๆกันมาดมดมพร้อมๆกันเลย เออการผลิตปุ๋ยชีวภาพ สามารถใช้ทดแทนปุ๋ยเคมีได้โอ้จดข้อมูลไว้เลยนะ นี่เป็นเป็นการเรียนรู้ของเด็ก ที่ชัดเจนแล้วก็คุณครูได้นำพามา นี่
เพิ่มขึ้น
นี่ผู้ใหญ่ทำอะไรตรงนี้
นี่จะเป็นฐานสมุนไพรไล่แมลง ก็
อ๋อทำสมุนไพร โอ้โหน้ำมันใสนี่
ครับ
นะ
จะจากหมักก่อนแล้วไปกลั่น จากนี้ตัวนี้จะเป็นตัวหมัก
ดูนี่ลูก อืม
ตัวนี้ไป
กลั่นกลั่นออกมาใช่ไหมฮะ
กลั่นออกมา ไปใช้กับเพลี้ยกระโดดที่กินนาข้าว
อืม เด็กๆที่นี่พวกหนูก็ เป็นบุญนะ ที่ผู้ใหญ่เขามีภูมิปัญญาแล้วก็เอามาจัดรวมศูนย์ไว้พวกเราไม่ต้องไปดิ้นรนแสวงหา จากที่อื่นไกลๆใช่ไหมลูก
นะครับ
ในนี้ในนี้เป็นแก๊สทั้งหมดเลย
ใช้เอ่อส่วนส่วนส่วนล่างจะเป็นพวกมูลสัตว์แล้วก็พวกเศษอาหารต่างๆที่ใส่เข้าไปเพื่อผ่านกระบวนการหมัก
ใส่เข้าทางไหนฮะ
ใส่เข้าช่องนี้ฮะ
อ๋อแล้ว
แล้วก็พอเข้าไปในนี้มันก็จะไปผ่านกระบวนการหมักส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นช่องว่างสำหรับแก๊ส
อืม
ที่มันขึ้นมานะฮะก็จะขึ้นลักษณะอย่างนี้ นะฮะเมื่อขึ้นเมื่อแก๊สขึ้นมาแล้วมันก็จะวิ่งไปตามสายนะฮะ
อืม
ตามสายก็จะเข้าไปในในครัว
ในนี้เป็นแก๊สเหรอ
นะฮะเป็นแก๊สเขาเรียกว่าแก๊สมีเทนนะครับ
แล้ว อ๋อแล้ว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 เราเราเติมไอ้เชื้อมัน
ฮะพวกเศษผักเศษอาหารพวกมูลหมูมูลวัวมูลไก่ได้ทั้งหมดนะฮะ
ใส่เข้าไปแล้ว
ฮะฮะเขาก็จะไปหมักอยู่ข้างใน
อืม
แล้วใส่เข้าไปนี่ ไอ้ส่วนที่เป็นแก๊สแล้วนะครับเขาก็จะล้นออกไปทางนู้นเราก็จะนำไอ้ไอ้ตัวที่ล้นน่ะไปทำเป็นปุ๋ยหมักทำเป็นฮอร์โมนนะครับ
อืม
เพราะว่าเขาเขาผ่านกระบวนการหมักไปเรียบร้อยแล้วจะไม่มีแก๊สแล้ว นะฮะ อันนี้ก็เป็นจะทำจุลินทรีย์
อ๋อ
จุลินทรีย์สูตรเบญจคุณนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นดินดินรากข้าวนะครับซึ่งซึ่งเป็นดินรากข้าวนะครับอันนี้ปุ๋ยหมักนะครับแล้วก็อันอันนี้เป็นลำนะครับแล้วก็
อืม
อันนี้เป็นดินดินพวกดินจอมปลวกดินขุยไผ่นะฮะเราซึ่งเอามาบดรวมกันนะครับ
มีขี้หมูปน
นี่อาหารสัตว์เล็กนะครับทำไมต้องใช้อาหารสัตว์เล็กนะครับแล้วก็มีลูกแป้งข้าวหมากนะครับ มีน้ำมะพร้าวนะครับอันนี้นี่นะนะใช้น้ำมันนะครับ แล้วก็มีนมเปรี้ยว
อืม
นะฮะนมเปรี้ยวพวกเครื่องดื่มชูกำลัง
ขออนุญาตนี่ขออนุญาตที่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 ก่อนบอกว่าประกอบด้วย อย่างห้าอย่างเนี้ย ที่ห้าอย่างคือจุลินทรีย์แต่ละประเภท มันอยู่เช่นจุลินทรีย์ที่รากข้าวจุลินทรีย์ที่จาวไอของ
จอปลวก
จาปวก
อืม นี่เป็นการสร้างปุ๋ย
ฮะ
ชิดชุดพิเศษ
ครับ
และปุ๋ยชุดนี้เรียกว่า
สูตร สุเบญจคุณ
เบญจคุณ
ครับ
ท่านผู้ชมครับมองเห็นอะไร บางสิ่งบางอย่างไหมครับ ครูสร้างคนคนสร้างโลกเรากำลังมองเห็น ว่า พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จนกระทั่งถึงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ภูมิปัญญาของท้องถิ่นแต่ละที่แต่ละแห่ง อาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้เชื่อมขยายไปสู่ชุมชนในภูมิภาคอื่น แต่นี่พระองค์ทรงมีพระดำรัส และก็ดำริเพื่อที่จะให้ ผลผลิตเหล่านี้ได้กระจายไปทั่วประเทศ และสิ่งสำคัญที่เรากำลังมองเห็นก็คือว่า ผลผลิตเหล่านี้ภูมิปัญญาเหล่านี้กลายเป็นภูมิปัญญาที่ตกอยู่ในมือของเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ ซึ่งเขาเหล่านี้มีโอกาสได้เรียนรู้ โดยที่ไม่ต้องไปไหนไกล และนี่คือ การบูรณาการทางการศึกษาภายใต้แนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
เดี๋ยวเราก็กลับไปดู ไทยทรงดำที่โรงเรียนของพวกหนูนะคะ
อะไรนะ
ไทยทรงดำค่ะ
สนับสนุนรายการโดย เซเว่น อีเลฟเว่น บริษัทนานมีจำกัด สายเคเบิลและสายไฟฟ้าฟูเรอร์ สุดทางรักบูติกรีสอร์ทกุยบุรี
ลุงคะเดี๋ยวเราลงรถไปเราไปดูการผลิตน้ำที่โรงผลิตน้ำค่ะ
ดูโรงผลิตน้ำอีก
ค่ะ
อะไรนักหนาโรงเรียนอะไร ทำไมถึงมีผลงานเยอะจัง อ้าวไปไป โรงงานผลิตน้ำทางนี้เหรอ
เข้าทางนี้
สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครูคุมที่นี่
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องกรองน้ำอะค่ะ อ่า มันจะเป็นระบบ
น้ำน้ำนี่คุณครูเอามาจากไหน
ที่มาที่มาคือ ได้รับความอนุเคราะห์ค่ะ จากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
โอ้ นี่เป็นอุตสาหกรรมย่อยๆเลยนะ
ใช่ค่ะเป็นอุตสาหกรรมย่อยเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นแหล่งเงินทุนของโรงเรียนก็ได้ค่ะ
เออ
เพราะว่ากำไรจากการที่ขายน้ำให้สหกรณ์เนี่ยก็เป็นสวัสดิการของโรงเรียน
นี่นี่เป็นนักเรียนของเรา
ใช่ค่ะ เป็นนักเรียนของ
แล้วเด็กๆเขามีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องกับกระบวนการของพวกเราตรงไหนบ้าง
ก็คือเขาจะเข้ามาช่วยกันทำผลิตน้ำเนี่ยแหละ
อืม
สำหรับการซ่อมบำรุงก็จะเป็นฝ่ายคุณครูเป็นฝ่ายซ่อม
อืม อ่า ท่านผู้ชมครับสันติเฟรชน้ำดื่มของโรงเรียนสันติการาม
วิทยาในพระบรมราชานุเคราะห์ เฮ้
อันนี้เป็นสวนอะไร
อ่า สวน สวน พืชผักครับปลอดสารพิษ แล้วก็มีการเลี้ยงไก่
อ๋อ อันนี้ก็คือพื้นที่ตามแนวพระราชดำริ
ครับ
ที่ที่พวกเราเอามาถอดแบบจากแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมา
ครับในหลวงครับ
ในนู้นแปลงนา
อันนู้นยาแฝกครับเป็นการปรับปรุง พื้นดินของเราครับเพราะว่าตรงนู้นเป็นหินครับ
อ๋อ
เป็นหินส่วนใหญ่เป็นลูกรังก็เลยปลูกหญ้าแฝกใส่เข้าไป
เป็น ท่านผู้ชมครับ มองเห็นภูมิปัญญาของคุณครู ที่ปรับเอาแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้เนี่ยค่อนข้างละเอียดลึกซึ้งชัดเจน และเด็กๆก็ดูเหมือนว่าจะเรียนรู้ กันอย่างมีความสุขดูหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส นะ
ชุดนี้เป็นคนปลูก
อ๋อนี่เหรอ
ครับ
เอออย่างน้อยก็ยังพอเห็นว่าเขาทำความดีอยู่บ้างนะ
ครับ
อันนี้เป็นคุณครู
สวัสดีจ้า
มาบรรจุใหม่ค่ะเอกฟิสิกส์
คุณคุณครูใหม่
ค่ะ มาวันนี้เลยเพิ่งจะมา
โอ้ได้คุณครูใหม่ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
อ๋อ คุณครูสอนอะไร
สอนวิชาฟิสิกส์ค่ะ
สอนฟิสิกส์ด้วยโอ้โห
ค่ะ ถ่วง
แล้วคุณครูมาจาก
จังหวัดพัทลุงค่ะ
จังหวัดพัทลุงนะ
ค่ะ
มาอยู่โรงเรียนซึ่งได้ชื่อว่าเป็นโรงเรียนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
คิดยังไง
หนูดีใจมากเลยค่ะ หนูอยากมารับใช้ประเทศด้วย รับใช้ในหลวง อยากทำ ทำทุกอย่างให้ให้ให้กับประเทศ ก็คืออยากสร้างเด็กตรงนี้ให้เป็นเด็กที่เก่ง มีความรู้ มีวิชาการนะคะ เป็นเด็กดีด้วย ที่สำคัญต้องเป็นคนดีก่อนค่ะ ในความคิดของหนู คือถ้าไม่เป็นคนดี แล้วถ้าเป็นคนเก่ง มันก็ไม่เจริญเหมือนกัน ก็คือสิ่งแรกเลยที่หนูอยากสอนก็คือ อยากให้พวกเราเนี่ยมีจิตอาสาก่อนนะคะ เด็กก็คือมีน้ำใจ ก็เป็นคนดี แล้วก็ความเก่งมันก็จะตามมาเองค่ะ
เด็กชายอลงกรณ์พงศะพัง นักเรียนมัธยมปีที่หนึ่งทับสอง เด็กชายธนพลวันแก้ว นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสาม เด็กชายวีรพงษ์เกตมาลา นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสอง จำนวน สองพัน บาทค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีลูก ลำสวย สวยจังเมื่อกี้เนาะ นี่นี่เป็นลีลาท่ารำของลาวซ่งเลยเหรอ ไทยทรงดำเลย ไทยทรงดำชื่อกี่ชื่อนะฮะ
มันมีลาวโซ่งไทยทรงดำแล้วก็อะไรอะ ลาว ลาวลาวไอไทยดำมันมีสามอย่าง
อ๋อไทยดำด้วย
ค่ะ
คุณครูฝึกฝึกเด็กๆโดยได้ความรู้มาจาก
ค่ะได้ความรู้มาจากคุณยายค่ะคุณยายก็ถ่ายทอดให้หนูอีกทีนึง
คุณยาย อืม
และหนูก็มาถ่ายทอดให้กับนักเรียนนะคะ
คุณครูได้ถ่ายทอดโดยดึงเอาวิทยากรจากภูมิปัญญาท้องถิ่น
วิทยากรค่ะ จากภูมิปัญญาท้องถิ่นมาช่วย
แล้วแล้วคุณยาย จำมาจากไหนฮะเนี่ย
จำมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ปู่ย่าตายายมาเลยค่ะ
สืบทอดกันมาเลย
สืบทอดมาค่ะ
ทางโรงเรียนก็เลยมีแนวคิดแล้วก็มีความคิดว่าเราจะตั้งกลุ่มของชนพื้นเมืองตรงนี้ค่ะ แล้วก็เรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณี
อืม
แล้วก็ฝึกท่ารำต่างๆที่เป็นประเพณีดั้งเดิมให้คงไว้อะค่ะ
อืมดีมากเลย แล้วหนูลำลำอะไรเป็นมั่ง
ลำ
ก็พวกรำแคนรำกลองยาวก็ได้อยู่ค่ะ
อ๋อหนูก็ต้องพยายามเก็บ แล้วมาช่วยคุณครู นะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่านี่คือภูมิปัญญาของหนู
ค่ะ
ภูมิปัญญาของชนเผ่า ที่ สังคมไทยต้องการเห็นความหลากหลาย เพราะนั้นพยายามสืบทอดกันให้ได้นะครับนะลูกนะ ท่านผู้ชมครับนี่คือภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งเป็นผู้อาวุโสมากๆได้ถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ผ่านคุณครู เป็นเครื่องมือในการสืบทอดวัฒนธรรมของชนเผ่าของท้องถิ่น โดยมีลูกหลาน ลาวซ่ง ซึ่งเขาก็กำลังจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตและแน่นอนถ้าเขามีรากมีภูมิปัญญาของท้องถิ่นของเขา ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมไทยนี้งดงาม เหมือนกับ เด็กๆที่สวยงามเหล่านี้ ภายใต้ฝีมือของคุณครู ขอบคุณครับ วันนี้รายการครูสร้างคนคนสร้างโลกมาพบกับวิถีชีวิตของพี่น้องเพื่อนครู ภูมิปัญญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาของท้องถิ่น ได้ผสมผสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ ก่อให้เกิดมิติการสร้างสรรค์ในวงการศึกษาได้อย่างงดงามวันนี้เด็กๆนักเรียนของเราทั้งหลาย ก็ได้พบกระบวนการในการจัดการเรียนการสอน ทั้ง บทบาทของปราชญ์ชาวบ้าน บทบาทของคุณครูทั้งหลายและ ที่สำคัญคือเรายังมีผู้ใหญ่ใจดีบุคลากรจากภายนอกที่เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุน กระบวนการในการจัดการศึกษาด้วย และ น้องของเราอุ มองการจัดการศึกษาวันนี้เป็นยังไงและทำไมถึงมีจิตที่จะเข้ามาร่วมสนับสนุนการศึกษา
ค่ะ เพราะว่าเอ่ออนาคตเป็นสิ่งจะต้องเอ่อที่ต้องสร้างนะคะแล้วซึ่งการศึกษาทำให้ พัฒนาคนได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะยืนอยู่ได้ แล้วก็เป็นบุคลากรที่ดี เป็นคนที่ดีของสังคมได้ เราเชื่อแบบนั้นนะคะ
แสดงว่าเรามีความเชื่อมั่นว่าการร่วมกันส่งเสริมการศึกษาเนี่ยมันจะทำให้พลังในการจัดการศึกษาเพื่อเด็กเนี่ยมันจะงดงามขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วการช่วยการศึกษาเราก็ต้องช่วยตั้งแต่เขา ยังอยู่ระดับล่างๆเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะส่งเสริมให้เขาไปในระดับที่สูงได้ แล้วก็พัฒนาศักยภาพได้อย่างเต็มที่
เป็นการมาพบกันโดยบังเอิญระหว่างรายการครูสร้างคนคนสร้างโลก
ใช่ค่ะรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เจอคนอุดมการณ์เดียวกันนะคะ ในช่วยเรื่องของด้านการศึกษานะคะ
แล้วท่านผู้อำนวยการล่ะฮะ
ค่ะ
จะฝากฝังการศึกษาไว้กับ พี่น้องเพื่อนครูของเราเพื่อเด็กและเยาวชนกันยังไงบ้างในอนาคตในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะในการรับราชการนะคะ เอ่อ ครูอาจารย์ทุกท่านนะคะ ก็ มีอุดมการณ์นะคะ อย่างน้องที่มาใหม่นะคะ ก็ ก็มีอุดมการณ์ของความเป็นครูนะคะ มีจิตใจที่ มุ่งมั่นนะคะ กันทุกคนอยู่แล้ว ยิ่งเราได้มาอยู่ในโรงเรียน ที่พ่อสร้างนะคะ โรงเรียนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราทุกคนก็ต้องตระหนักใช่ไหมคะ ในหน้าที่ ก็ ถึงไม่ฝากนะคะ คุณครูทุกท่านนะคะ ก็จะปฏิบัติหน้าที่ สร้างคน ก็คือสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีของสังคมอยู่แล้วค่ะ
ทุกคนจะมีความรู้สึกตระหนัก
ค่ะ
ว่าได้ก้าวเข้ามาอยู่ในโรงเรียนภายใต้พระบรมโพธิสมภาร
ค่ะ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครูสร้างคนคนสร้างโลก เป็นรายการเดียวที่นำเสนอมุมมองทางการศึกษาที่หลากหลาย ทั้งเด็กเยาวชนทั้งคุณครูทั้งแผ่นดินและ ปราชญ์ภูมิปัญญาของท้องถิ่นทั่วไทย เราจะพยายามนำเสนอผสมผสานบูรณาการสิ่งเหล่านี้ร่วมกันเพื่อการศึกษาของเด็ก ถึงเวลาที่รายการครูสร้างคนคนสร้างโลก จะล่ำลาอีกแล้วฮะแต่เราก็ยังมี สิ่งซึ่งจะมอบให้กับ ทางโรงเรียน ว่าเราได้ผ่านมาเราได้พบ ความมุ่งมั่นทางวิชาชีพของเพื่อนครู เราได้เห็นความงดงามของเด็กและเยาวชน นี่คือใบประกาศเกียรติจากรายการครูสร้างคนคนสร้างโลกมอบไว้ให้กับทางสถานศึกษา
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับถึงเวลาแล้วที่คุณผู้ชมจะล่ำลากับท่านผู้ชมและก็อย่าลืมสัปดาห์หน้านะครับติดตามรายการครูสร้างคนคนสร้างโลก ท่านจะได้มองเห็นมุมมองทางการศึกษา เห็นทักษะทางวิชาชีพครูและเห็นผลผลิต ทางการศึกษาที่งดงามเต็มแผ่นดิน นี่คือครูสร้างคนคนสร้างโลกสำหรับสัปดาห์นี้ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกฝ่ายทุกท่าน ที่ทำให้รายการนี้ก้าวเดินมาได้ถึงห้าปี ล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า
ทุก คนจะร่วมสร้างร่วมแปลง
วันพุธ สิบโมงตรงครับช่องเก้า
ไม่เหนือบ่ากว่าแรงพร้อมอาสา
อสมท สวัสดีครับ
คำสอนพ่อหลวงและทุกปรัชญาล้วนเมตตาซึ่งกันและกัน เป็นครูอาสาสร้างคนสร้างงานด้วยปณิธานที่ใจตั้งมั่น ให้คนสร้างโลกครูก็สร้างคนเหมือนกันให้ทุกฝันเติมด้วยรอยยิ้ม ให้คนสร้างโลกครูก็สร้างคนเหมือนกันให้ทุกฝัน เติมด้วยรอยยิ้ม